บวร บวรเมื่อก่อนเป็นวัดบ้านโรงเรียนใช่ไหมเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนคำว่าบวรบวรใหม่แล้วนะนิยามศัพท์คำว่าบวรใหม่แล้ว บวรมาจาก บก็คือมาจากบ้าน บแหวนก็มาจากคำว่าวัดใช่ไหม รอเรือเมื่อก่อนมาจากคำว่าโรงเรียนนะบวร โรงเรียน ตอนหลังมานี่เห็นเปลี่ยน นิยามเปลี่ยนนโยบายใหม่ บวรเปลี่ยนใหม่นะเป็นบ้านวัดยังอยู่เหมือนเดิม แต่ตัวรอเรือนี่เปลี่ยนใหม่นะแทนที่จะเป็นโรงเรียนก็ไม่เอาแล้วนะ มันแคบไปนะเปลี่ยนเป็น ราชการนะ รอตอนนั้นเป็นราชการไปแล้วนะ ก็แสดงว่าตอนนี้เราพยายามที่จะทำให้ งานของเราเป็นบวรก็คือบ้านวัดราชการนะ <laughs> ได้เห็นมีส่งมาเงินเนี่ยนะ จากนั้นก็ภาพที่เกี่ยวกับราชการค่อนข้างที่จะมากนะปัจจุบันนี้นะก็ไม่ค่อยเห็นเกี่ยวกับภาพ ที่เป็นสถานศึกษาโรงเรียนเท่าไหร่นะเห็นจะเป็น สำนักพุทธบ้างวัฒนธรรมบ้างนะที่มีบทบาทที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยง กับทางคณะสงฆ์นะ พระอาจารย์เนาะ